สวัสดีครับ ผมชื่อวอร์เรน ฮานเช เป็นผู้ร่วมก่อตั้งอยู่ที่เมืองแอตแลนตา รัฐจอร์เจีย และกำลังทำงานร่วมกับทีมงานของ Energy Wave ในประเทศสิงคโปร์ เพื่อนำเทคโนโลยีที่น่าตื่นเต้นนี้มาสู่พวกคุณ ย้อนกลับไปในช่วงต้นทศวรรษ 1900 นิโคลา เทสลา ซึ่งหลายท่านคงรู้จักดี เขาได้ทำการทดลองเกี่ยวกับไฟฟ้า และได้ค้นพบสิ่งหนึ่งโดยบังเอิญ เขาพบรูปแบบของคลื่นพลังงานชนิดใหม่ ที่สามารถเดินทางทะลุผ่านของแข็ง หรือแม้กระทั่งภูเขาได้ โดยที่ไม่สูญเสียพลังงานเลย เขาตั้งชื่อคลื่นนี้ว่า คลื่นสเกลา สิ่งที่ Energy Wave ทำคือการนำเทคโนโลยีพื้นฐานที่เทสลาค้นพบนี้มาต่อยอด เราใช้เครื่องมือเฉพาะทางเพื่อดึงข้อมูลหรือ extract information ออกจากสสารหรือโมเลกุลต่างๆ แล้วนำข้อมูลเหล่านั้นมาบรรจุลงในวัสดุที่เราต้องการ เพื่อให้มั่นใจในเทคโนโลยีนี้ ผมได้เชิญศาสตราจารย์คอนสแตนตินเมลจากประเทศเยอรมนี ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับโลกด้านคลื่นสเกลาตามยาว ผมเชิญท่านมาที่สหรัฐ เพื่อบรรยายและให้ความรู้แก่ทีมแพทย์และนักวิจัยของเรา หลังจากนั้นเราจึงตัดสินใจเปลี่ยนระบบการทำงานทั้งหมด จากเครื่องเรดิโอนิกส์แบบเดิม มาใช้อุปกรณ์และเทคโนโลยีของศาสตราจารย์เมลแทน เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดครับ ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เราค้นพบว่าผลึกหรือคริสตัล โดยเฉพาะอย่างยิ่งซิลิก้า มีคุณสมบัติในการกักเก็บข้อมูลได้ดีเยี่ยม นี่คือเหตุผลที่สายรัดข้อมือของเราทำมาจากซิลิก้า และเราใช้โฮโลแกรมเป็นตัวกลางในการบันทึกข้อมูลทางชีวภาพลงไป เพราะมันสามารถจุข้อมูลที่เราโปรแกรมไว้ได้ในปริมาณมหาศาล เมื่อเรานำโฮโลแกรมนี้ไปติดที่ร่างกาย เราพบว่าการติดในตำแหน่งที่ต่างกันให้ผลลัพธ์ที่ต่างกัน เราจึงนำหลักการของแพทย์แผนจีน เรื่องเส้นลมปราณและจุดฝังเข็มมาประยุกต์ใช้ กลไกการทำงานนั้นอาศัยเรื่องของอุณหภูมิครับ ร่างกายมนุษย์มีอุณหภูมิประมาณ 98.6 องศาฟาเรนไฮต์ ในขณะที่อุณหภูมิภายนอกอาจจะอยู่ที่ 72 องศา ความแตกต่างของอุณหภูมินี้จะก่อให้เกิดพลังงานขึ้น ซึ่งพลังงานนี้จะทำหน้าที่ผลักดันข้อมูลจากโฮโลแกรมให้เข้าสู่จุดชีพจรบนร่างกาย และส่งผ่านไปตามเส้นลมปราณทันที โดยไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ เพื่อพิสูจน์ผลลัพธ์ เราได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชั้นนำ2แห่งในการทำวิจัย ที่ University of Alabama เราทำการทดลองแบบปกปิด2ทางกับนักกีฬาฟุตบอล ผลลัพธ์ยืนยันว่าเทคโนโลยีของเราช่วยเพิ่มความทนทานของกล้ามเนื้อ และช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวจากการบาดเจ็บ หรือความเหนื่อยล้าได้เร็วขึ้น และที่ Troy University เราทดสอบกับทีมฟุตบอลในช่วงเก็บตัวฝึกซ้อม โดยแบ่งนักกีฬาเป็นกลุ่มที่ใส่สายรัดจริง และกลุ่มที่ใส่ของปลอม ผลปรากฏชัดเจนว่า กลุ่มที่ใส่สายรัดจริง มีอัตราการเต้นของหัวใจและความดันโลหิตลดลง ในขณะที่สามารถฝึกซ้อมได้หนักขึ้น ผมเชื่อมั่นว่า สัญญาณชีวภาพ หรือ Biological Signaling คืออนาคตใหม่ของวงการสุขภาพ เรากำลังก้าวข้ามจากการใช้ยาเคมี มาสู่การใช้คลื่นข้อมูลเพื่อฟื้นฟูร่างกาย นี่คือยุคใหม่ของการแพทย์ทางเลือก และเรา Energy Wave พร้อมที่จะนำสิ่งนี้ไปสู่ทุกคนครับ ขอบคุณครับ